สวัสดีค่ะ FC คอหวยทุกท่าน คลิปนี้ก็มาพบกันอีกแล้วเนาะพี่น้อง กับตัวเลขเด็ดตัวเลขดังเนาะ กับหวยปู่ทองคำ ประจำงวดวันที่ 1 ธันวา 2563 พี่น้อง ปู่เพิ่นก็ให้มาแล้วเนาะ ให้มาชุดสามตัวนั่น 597 396 864 ในชุดสามตัวปู่เน้น 597 เด้อพี่น้อง แล้วชุดสองตัวปู่เพิ่นก็ให้มา 57 52 53 41 59 92 45 ตัวเน้นของปู่ก็คือ 57 กับ 52 เนาะพี่น้อง มาครั้งนี้ตัวเลขของปู่อาจจะหลายตัวเนาะพี่น้อง กะเอาให้พี่ให้น้องเฮาพิจารณาดูเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคหวยรัฐบาลในงวดวันที่ 1 ธันวา 2563 เนาะ ก่อนไปก็ฝากพี่ฝากน้อง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ช่องด้วยเด้อจ้า ขอบคุณค่ะ